โรงเรียนของเราน่ะอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน เฮ้ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ meeting ครั้งที่ 6 นะคะ คืนสู่เหย้ากับเรา NNFC ในธีม Back to School cool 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 นั่นเองนะคะยังไงขอเชิญนะคะมาร่วมกันเยอะใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะหมดเขต 25 มีนานี้นะคะยังไงก็มากันเยอะๆนะ เราจะมีกิจกรรมมากมายให้ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทำบุญนะคะ ร่วมกันทำบุญเนาะกับหนูนาเกิดชาติหน้าเราจะได้มาพบปะกันอีก แล้วก็มีการเล่นเกมมากมายที่ทั้งโหดมันฮาแน่นอน แล้วก็ประกวดชุดนักเรียนแฟนซีนะคะ ถ้าใครชนะเนี่ยรับรางวัลไปเลยชิ้นเดียว พูดเลยว่าชิ้นเดียวในโลกจาก ฝีมือ ฉันนี่ฉันฝีมือเขานะคะ ชิ้นเดียวในโลกจากฝีมือเขาเองเลยนะคะ ยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ พบกันในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้นะคะ ที่โรงเรียนลอยสายอนุสรณ์กรุงเทพมหานครนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.noona-fanclub.com นะคะ หรือที่ Facebook นะคะ www.facebook.com/noonafanclub นะคะ หรือ Twitter Noonafanclub Instagram Noonafanclub นะคะ ในวันที่ 4 พฤษภาคมอย่าลืมนะ วันที่ 8 เนี่ย เป็นวันเกิดเขาเอง ยังไงก็มาร่วมกันเยอะๆนะคะ แล้วไปเจอกันที่งานนะคะ เจอกริ๊งกริ๊งกริ๊งเสียงกระดิ่งให้สัญญาณ เด็กๆพากันเข้าแถวเข้าโรงเรียน หนูต้องเข้าแถวก่อน อย่ารีบร้อนเข้าห้องเรียน แล้วหนูจะได้อ่านเขียนรักโรงเรียนจริงเอ่ย เฮ้